วันนี้วันที่16 มกราคม 2569นะ สมมุติของโลกเขาเรียกว่าวันครูนะ วันครูก็คือ วันที่เราระลึกถึงคุณของ นอกจากพ่อแม่นอกจากปู่ย่าตายาย นอกจากเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย ที่ทำให้เราเกิดก่อกำเนิดเกิดให้เราเป็นสิรินันท์ให้เป็นอภิญญาให้เป็นเอกพงศ์ ให้เป็นครูมิตรครูพรให้เป็นเราทั้งสองคนที่เฝ้าร้านแห่งนี้หรือให้เป็นหลวงพี่ไพรัช มันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วเราก็เป็นแบบนี้เลยเรามีพ่อเรามีแม่ มีพ่อแม่โรงเรียนแห่งแรกมี เพื่อนผองน้องพี่ แล้วที่สำคัญเราก็มีครูบาอาจารย์ทั้งครูบาอาจารย์ที่อยู่โรงเรียน ที่เรียนหนังสือป.1 ป.2 3 4 5 6 7 8 9 6แล้วก็มาม.1 ม.2 3 4 5 6เนาะแล้วก็ปริญญาตรีโทเอก แล้วก็มีทั้งแฟนมีทั้งคู่ชีวิต ทั้งหมดเราลืมไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำให้เราเกิดใหม่ก็คือมีครูบาอาจารย์ ที่ทำให้เราได้เกิดใหม่ ในเขาเรียกในภูมิแห่งนักปราชญ์บัณฑิตแห่งคนดี ที่จะนำทางให้เรา สว่างไสวขึ้น เหมือนที่ท่านบอกว่าครูคือแสงทองส่องชีวิต ครูช่วยดวงจิตให้สูงค่าครูช่วยชีวิตให้พัฒนา ครูช่วยนำพาให้ก้าวไกล ครูคือยานวิเศษอันไม่น้อย ครูคือผู้คอยเอาใจใส่ ครูคือผู้มิตรและอวยชัย ครูคือพาพ้นภัยตลอดกาลนะ ฉะนั้นวันนี้เราระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ เราก็เลยจะได้มากราบขอขมา เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลนะ ชีวิตเราจะได้มีความรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม โดยเฉพาะร้านโทรศัพท์แห่งนี้ที่หลวงพี่มานิมนต์วันนี้นะจะได้มีลูกค้าเข้า ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็นนะเข้าทั้งวันเลยนะให้เจ้าของร้านคานเข้าบ้านเลยนะ จะได้มีลูกค้ามากๆเด้อเอาละ ทีนี้ถวายทีนี้บ้าตามของพี่นะ นะโมพร้อมกันนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเดนะ
ปมาเดนะ
ดวารัตเย
นะวารตเย
รักตัง
นะกตัง
สับบัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
คัมมตุโนพันเต
นะตุโนภันเต
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเดนะ
ปมาเดนะ
ดวารัตเย
นวารตเย
รักตัง
นะกตัง
สับบัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
คัมมตุโนพันเต
นะตุโนภันเต
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเดนะ
ปมาเดนะ
ดวารัตเย
นวารตเย
รักตัง
นะกตัง
สับบัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
คัมมตุโนพันเต
นะตุโนภันเต
สาธุใส่หัวดอกไม้มาให้พระเอามาให้พระแล้ว
สาธุ
ผู้หญิงก็ฝากผู้ชายมาด้วย สาธุ สาธุดอกไม้เอาถือไปร้อยเอ็ดจะเหี่ยวไหมครับ ถือไปกราบอุปชาหลวงพี่นะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะหลวงพี่จะให้ก่อน ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งต่อท่านทั้งหลาย ด้วยต่อหน้าและลับหลังด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ดีด้วยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอให้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั้นจงเป็นเสียซึ่งอโหสิกรรมเว้นเสียซึ่งโทษซึ่งกันและกัน ในทางตนข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งต่อข้าพเจ้าต่ออาตมาทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอให้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมท่านทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งด้วยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ดี ให้เป็นเสียซึ่งอโหสิกรรมเว้นเสียซึ่งโทษซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เจริญด้วยจตุรพิธพรไทยมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ มั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกนามทุกคนเถิดเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุโยจะบุเพปมัชชิตวา ปัจฉาโซนปมัชชติโซมังโลกังปภาเสติอัมพามุตโตวะจันทิมายสะปาปังกตังกัมมังกุสเลนะปหิยติโซมังโลกังปภาเสติอัมพามุตโตวะจันทิมาสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอีดังพลังเอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปัสสานาเจตโสภวตุสาพมังครังลาคันตุสามพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต